สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่นอนเช้าสตูดิโอนะครับวันนี้เป็ดอยู่ที่ร้านกินอร่อยนะครับทุกคนซึ่ง เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในกทมนะครับเป็ดบินมากทมเมื่อเมื่อคืนนี้ครับแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมานี่เป็ดก็มาอยู่ที่ร้านนะครับเดี๋ยววันนี้เป็ดจะพาทุกคนมาดูว่าบรรยากาศร้านเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะพาทุกคนดูว่ามีเมนูอาหารอะไรน่ากินบ้างนะฮะซึ่งบรรยากาศตอนนี้ตอนนี้เรามาประมาณสักสิบโมงกว่าๆเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับซึ่งเป็ดได้ลาเต้มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็บรรยากาศในร้านนี่จะมีทั้งโซนที่เป็นห้องแอร์แล้วก็โซนที่เป็นแบบว่าภายนอกที่แบบว่า เขาเรียกว่าอยู่กับธรรมชาติรับลมธรรมชาติอะไรแบบนี้นะครับซึ่งใครที่จะแวะมาก็เดี๋ยวเป็ดจะใส่เขาเรียกว่าพิกัดไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้นะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็ดด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเป็ดจะเก็บฟู้ดให้ดูนะครับไปเริ่มกันเลย บรรยากาศในร้านนะครับค่อนข้างที่จะร่มรื่นเลยครับใครที่จะเอางานมานั่งทำด้วยเนี่ยแนะนำมากๆเลยครับเพราะว่ามีที่ให้นั่งทำงานเยอะมากเลยครับอย่างเป็ดไป ที่ร้านเองเป็ดก็เอางานไปนั่งทำด้วยครับทุกคนก็รู้สึกว่ามันสบายใจดีครับได้นั่งทำงานไปด้วยกินน้ำอร่อยๆกินอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆครับใครอยากมานะครับก็สามารถดูที่คอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวเป็ดลงพิกัดไว้ให้ครับ ทุกคนครับใครเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมาดูเมนูอาหารก่อนนะครับว่าเมนูอาหารแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มันมีแบบทั้งของคาวของหวานเลยแล้วก็ทั้งน้ำเครื่องดื่มด้วยนะครับซึ่งมาที่นี่คิดว่าน่าจะ จบเลยทั้งกินข้าวด้วยทั้ง เป็นคาเฟ่ด้วยแล้วก็เหมือนถ่ายรูปได้ด้วยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเป็นให้ดูเมนูคร่าวๆนะครับซึ่งเปิดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนแล้วก็ ทุกคนเมนูเยอะมากครับอันนี้แค่ของคาวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เอาง่ายๆว่าถ้าทุกคนมาที่เนี่ยทุกคนก็เลือกได้เลยว่าทุกคนจะกินข้าวด้วยหรือว่าจะกิน น้ำเฉยๆเพราะว่าเอาจริงๆคือมาที่นี่มันก็เหมือนเป็นเมนูที่เป็นร้านอาหารกึ่ง ให้เราอิ่มได้เลยประมาณนี้นะครับก็ลองดูว่าจะชอบกันหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งที่ร้านมีให้ณตอนนี้นะครับซึ่งโปรโมชั่นยังไม่หมดใครที่จะมานะครับรีบมาตอนนี้คือ สังเกตตรงนี้ฮะเราจะได้กินเฟรนช์ฟรายฟรีหนึ่งชุดนะครับสำหรับคนที่เช็คอินที่ร้านกินอร่อยแล้วก็เหมือนกับกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook กินอร่อยนะครับซึ่ง ถ้าทุกคนอยากจะลองชิมก็แวะมาได้แล้วก็มาเช็คอินที่ร้านนะครับแล้วก็รับของกินฟรีหนึ่งชุดนะครับทุกคนเป็นเฟรนช์ฟรายนะฮะและที่สำคัญก็คือว่ามีอีกอันนึงด้วยก็คือ add ไลน์เพิ่มเพื่อนครับมี Wi-Fi ฟรีให้ด้วยนะแล้วก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนลองดูฮะบางคนเนี่ยมาถึงเนี่ยอาจจะ add ไลน์ก่อนแล้วก็สั่งอาหารไว้รอแล้วค่อยขับรถมารับเอาอีกทีนึงก็ได้นะครับ ทุกคนตอนนี้เป็ดอยู่อีกด้านนอกของร้านกินอร่อยนะครับทุกคนซึ่งบรรยากาศดีมากแต่ว่าแบบว่าแบบช่วงนี้ก็แบบว่าฝนตกบ้างเอยแดดออกบ้างเอยนะครับก็สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับทางร้านก็เลยแบบว่าทำแบบว่ามีที่กันฝนให้เรียบร้อยสำหรับลูกค้าที่จะมาร้านกินอร่อยนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าโซนภายนอกที่ไม่ใช่แอร์เนี่ยจะเปียกฝนหรือเปล่านะครับเพราะเรามีที่กันฝนให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนซึ่งนะตอนนี้มันมันแบบว่าคือตอนแรกอะเป็ดไม่กล้าเดินมาถ่ายเพราะลูกค้าเพิ่งออกไปดังนั้นก็เลยแบบว่าอ่ะแวบๆมาเพื่อที่จะมาถ่ายบ้างเพราะว่าลูกค้าลูกค้าแบบเหมือนเขาเพิ่งเช็คบิลออกไปนะครับก็เลยแวะมาถ่ายให้ฟังเมื่อกี้นี้เป็ดได้กินข้าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอร่อยมากๆเลยแต่ซึ่งให้เยอะมากเป็ดจะบอกอย่างนี้นะให้เยอะมากจนกินไม่หมดได้ขอห่อกลับบ้านเพราะว่า ค่อนข้างที่จะ คือกับข้าวที่เป็ดกินอ่ะ แบ่งได้สองกล่องเอาง่ายๆก็คือได้แบ่งได้สองกล่องได้ข้าวเยอะมากดังนั้นแล้วกินไม่หมดแน่นอนนะครับ ส่วนเครื่องดื่มต่างๆนะครับก็มีในเมนูอาหารต่างๆที่เรามีให้นะครับบรรยากาศจะพาดูทุกคนบรรยากาศเป็นแบบนี้เลย เหมาะมานั่งเล่นมากๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันจะเป็นโซนคล้ายๆบาร์อยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราอยากจะนั่งก็มาได้ หรือว่าถ้าใครมาเป็นครอบครัวนะครับ มาเป็นโต๊ะยาวก็ได้เหมือนกัน หรือใครมาแบบ เล็กๆ มาแบบว่า เป็นแบบ มาคนเดียวมาสองคนมาสามคนอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถมาได้ ซึ่งคนดูนี่มันก็จะมีตรงนี้ด้วยให้เรามานั่งเล่นนะครับ ตั้งตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆใช่ไหมเออ นี่ไง และที่สำคัญทุกคน มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับ ใครที่แบบว่าแบบอยากจะมานั่งชิลๆเล่นๆนะครับ ก็มาได้
จะบอกว่าในร้านนะครับมีครบทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็คาเฟ่รวมทั้งมุมถ่ายรูปเลยครับ ไว้เจอกันที่ร้านกินอร่อยสำหรับวันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ